จ้าโทรศัพท์เหมือนเมื่อวานไม่ไหวเลยนะคะ error จนโอ้ยเนาะค่ะ กดอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะ ทุกคนจ้า เจอกันในไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาทำคลิปยาวค่ะ มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ได้รับเพชรสีชมพูกันทุกคนนะคะ ทุกคนจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ เจอกันในไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาทำคลิปยาวค่ะ มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ได้รับเพชรสีชมพูกันทุกคนนะคะ ทุกคนจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ แต่บางคนปอกก็ไม่น้ำตาไหลนะ เดี๋ยวปอกเสร็จเดี๋ยวไปล้างเนาะค่ะเนาะ ลาติดก็ล้างได้นะคะ เช้านี้เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ได้อะไรทานคะทุกคนจ๋าเช้านี้ตื่นขึ้นมานะคะ ลูกมันงามๆค่ะทุกคน เปรี้ยวหวานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกคนมาปอกหอมหัวใหญ่นะคะให้ <laughs> มาปอกหอมหัวใหญ่ค่ะ วันนี้จะ ลูกนี้ต้องได้ล้างค่ะ มันมีลาติดนิดหนึ่งเนาะ ลาติดเท่ากับล้างได้ค่ะทุกคน เจอกันในไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาทำคลิปยาวค่ะ มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ได้รับเพชรสีชมพูกันทุกคนนะคะ ทุกคนจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะเปิดมันออกกันนะคะ ไม่รู้จะซาบซึ้งอะไรเนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋าวันนี้ขออนุญาต ไปเยี่ยมเพื่อนบ้างไม่ไปบ้างบางคนนะคะ ทุกคนค่ะเงืดไหลเนาะค่ะเนาะ ลูกนี้ต้องได้ล้างค่ะ มันมีลาติดนิดหนึ่งเนาะ ลาติดเท่ากับล้างได้ค่ะทุกคน คนจะโทรศัพท์เหมือนเมื่อวานไม่ไหวเลยนะคะ error จนโอ้ยเนาะค่ะ กดอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะ ทุกคนจ๋า เปรี้ยวหวานเนาะค่ะ วันนี้จะทำเมนูผัดเปรี้ยวหวานค่ะทุกคนผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะเนาะนี่ค่ะ นะคะเนาะที่เราจะปอกไว้นะคะ ถ้ามันเหลือเราก็จะโทรศัพท์เหมือนเมื่อวานไม่ไหวเลยนะคะ error จนโอ้ยเนาะค่ะ กดอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะ ทุกคนจ๋า ลูกมันงามๆค่ะทุกคน ซึ้งแฮงค่ะ ขนาดเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ ถ้าเป็นหอมแดงเนี่ย เบิดคำสิเว้านะคะ ชอบค่ะ ชอบ โอ้ย ไม่คิดอะไรมากนะคะ คิดถึงของกินกันทุกคนนะคะนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่ะ งืดไหลเนาะค่ะเนาะ เสียงโสบกาแฟ <laughs> ไม่คิดอะไรมากนะคะ คิดถึงของกินกันทุกคนนะคะนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดเปรี้ยวหวานนะคะ วันนี้อยากกินผัดเปรี้ยวหวานค่ะทุกคน ไม่ได้กินแบบอาหารหวานๆ ผัดๆ คนจะโทรศัพท์เหมือนเมื่อวานไม่ไหวเลยนะคะ error จนโอ้ยเนาะค่ะ กดอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะทุกคนจ๋า โอ้ย เนาะค่ะ งืดหลายเนาะค่ะเนาะ ลูกนี้ต้องได้ล้างค่ะ มันมีราติดนิดหนึ่งเนาะค่ะ ราติดเราก็ล้างได้ค่ะทุกคน ร้องห่มร้องไห้ เนี่ยค่ะ ซาบซึ้งแฮงค่ะ ขนาดเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ ถ้าเป็นหอมแดงเนี่ย เบิดคำสิเว้านะคะ มาพักหนึ่งแล้วนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนี้ไม่ได้กินมานานมากเลยนะคะ อยากผัด แต่บางคนปอกก็ไม่น้ำตาไหลเนาะ วันนี้จะทำเมนูผัดเปรี้ยวหวานค่ะทุกคน ผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะเนาะ นี่ค่ะ นะคะเนาะ ที่เราจะปอกไว้นะคะ ถ้ามันเหลือเราก็ปอกแช่ตู้เย็นไว้นะคะเนาะ ปอกแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแช่ตู้เย็นไว้เนาะ มันจะได้ไม่เสีย แสบตา <laughs> ซาบซึ้ง ซาบซึ้งมากค่ะ ได้ปอกหอมนะคะเนาะ ลอกเปลือกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ คนจะโทรศัพท์เหมือนเมื่อวานไม่ไหวเลยนะคะ error จนโอ้ยเนาะค่ะ กดอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะทุกคนจ๋า โอ้ย แต่บางคนปอกก็ไม่น้ำตาไหลนะ เดี๋ยวปอกเสร็จเดี๋ยวไปล้างเนาะค่ะเนาะ สับ เสียงโสบกาแฟ <laughs> ปอกแช่ตู้เย็นไว้นะคะเนาะปอกแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแช่ตู้เย็นไว้เนาะมันจะได้ไม่เสีย แสบตา <laughs> คนจะโทรศัพท์เหมือนเมื่อวานไม่ไหวเลยนะคะ error จนโอ้ยเนาะค่ะกดอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะทุกคนจ้า แต่บางคนปอกก็ไม่น้ำตาไหล สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมาปอกหอมหัวใหญ่นะคะให้ <laughs> มาปอกหอมหัวใหญ่ค่ะวันนี้จะ เปรี้ยวหวานเนาะค่ะ ลูกนี้ต้องได้ล้างค่ะมันมีลาติดนิดหนึ่งเนาะ ลาติดเท่ากับล้างได้ค่ะทุกคน มาพักหนึ่งแล้วนะคะผัดเปรี้ยวหวานนี้ไม่ได้กินมานานมากเลยนะคะ อยากพักมันออกก่อนนะคะ ไม่รู้จะซาบซึ้งอะไรเนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋าวันนี้ขออนุญาต ไปเยี่ยมเพื่อนบ้างไม่ไปบ้างบางคนนะคะทุกคน ไม่คิดอะไรมากนะคะคิดถึงของกินกันทุกคนนะคะนะก็ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวปอกเสร็จเดี๋ยวไปล้างเนาะค่ะเนาะ ตัดมันออกก่อนนะคะ ไม่รู้จะซาบซึ้งอะไรเนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋าวันนี้ขออนุญาต ไปเยี่ยมเพื่อนบ้างไม่ไปบ้างบางคนนะคะทุกคน ถึงปอกถึงห้องไห้เด้อค่ะพี่น้องคอยจะเป็นนายเจ้าของนะคะปอกหอมทีไรนะคะทุกคน ให้ลาติดก็ล้างได้นะคะ เช้านี้เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้อะไรทานคะทุกคนจ๋าเช้านี้ตื่นขึ้นมานะคะปอกแช่ตู้เย็นไว้นะคะเนาะปอกแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแช่ตู้เย็นไว้เนาะมันจะได้ไม่เสีย แสบตา <laughs> ถึงปอกถึงห้องไห้เด้อค่ะพี่น้องคอยจะเป็นนายเจ้าของนะคะปอกหอมทีไรนะคะทุกคน ให้ แต่บางคนปอกก็ไม่น้ำตาไหลเนาะ เจอกันในไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาทำคลิปยาวค่ะ มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ได้รับเพชรสีชมพูกันทุกคนนะคะ ทุกคนจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ ลูกนี้ต้องได้ล้างค่ะ มันมีลาติดนิดหนึ่งเนาะ ลาติดเท่ากับล้างได้ค่ะทุกคน แล้วค่ะเงืดไหลเนาะค่ะเนาะ ไม่คิดอะไรมากนะคะ คิดหาถึงของกินกันทุกคนนะคะนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรา <laughs> ถึงปอกถึงห้องให้นะคะพี่น้องคอยจะเป็นนายเจ้าของนะคะ ปอกหอมทีไรนะคะทุกคน ให้เจอกันในไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาทำคลิปยาวค่ะ มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ